อ่าใหม่หัวหน้าบอกทำความเคารพ
นักเรียนต้องหูรบสวัสดีครับคุณครู
อ่า สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ วันศุกร์แล้วนะคะ เราใส่ชุดอะไรกันคะ
ผ้าไทย
ผ้าไทย โอเคครูขาถูกต้องชุดผ้าไทย วันนี้คุณครูมีคำคล้องจอง นกกระจิบ นกกระจอกมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ ไหนลองเด็กๆ ลองทำมือดูสิคะ นั่งดีๆโฟบินอ่าเห็นไหมคะทำมืออย่างนี้ นกกระจิบ นกกระจอก คือการบริหารกล้ามเนื้อมือมัดเล็ก กล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเราเห็นไหมคะนี่ นิ้ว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 ของเราจะได้แข็งแรงใช่ ถ้าใครทำไม่เป็นคนนั้นเขียนตัวหนังสือไม่สวย เรามาบริหารกล้ามเนื้อมือมัดเล็กในสั้นทำหรือยังทำอย่างนี้โอเคอ่ะเอามือลงได้ ให้คุณครูพูดก่อนแล้วเด็กๆพูดตามนะคะเอามือลงก่อนค่ะ นกกระจิบ
นกกระจิบ
บอกนกกระจอก
บอกนกกระจอก
ว่าหัวถลอก
ว่าหัวถลอก
จะทำยังไง
ทำยังไง
นกกระจอก
นกกระจอก
บอกไม่เป็นไร
บอกไม่เป็นไร
เอายาแดงใส่
เอายาแดงใส่
ก็หายทันที
ก็หายทันที
อ่ะนกกระจิบ
นกกระจิบ
บอกนกกระจอก
บอกนกกระจอก
ว่าศอกถลอก
ว่าศอกถลอก
จะทำยังไง
ทำยังไง
นกกระจอก
นกกระจอก
บอกไม่เป็นไร
บอกไม่เป็นไร
เอายาเหลืองใส่
เอายาเหลืองใส่
ก็หายทันที
ก็หายทันที
นกกระจิบ
นกกระจิบ
บอกนกกระจอก
บอกนกกระจอก
ว่าเขาถลอก
ว่าเขาถลอก
จะทำยังไง
ทำยังไง
นกกระจอก
นกกระจอก
บอกไม่เป็นไร
บอกไม่เป็นไร
เอายาแดงใส่
เอายาแดงใส่
ก็หายทันที
ก็หายทันที
อ่า เห็นไหมคะ เด็กๆได้ขยับกล้ามเนื้อมือมัดเล็กไหมคะ
ได้
ได้ใครจะขยับกล้ามเนื้อมือมัดเล็ก และได้ ท่องคำคล้องจองด้วยว่า นกกระจิบอ่าทำพร้อมกันนกกระจิบ
นกกระจิบ
นกกระจอก
นกกระจอก
อ่าเราได้บริหารกล้ามเนื้อมือมัดเล็ก บริหารสมอง บริหารทุกส่วนของร่างกายของเราทำให้เราเรียนหนังสือเก่งๆ และร่างกาย.